วางแผน 4 เดือนหอบลูกหนีกลับไทย เปิดบ้านต้อมรชนีกรพูดชัด เกิดอะไรขึ้นต้องหนีกลับไทย เรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนซี้มานานสำหรับเอชุติมานายนา กับต้อมรชนีกรพันมณี จากที่ทราบกันว่าทั้งคู่นั้นมีแฟนเด็ก จนได้ฉายาตัวแม่แห่งวงการ มีแฟนเด็ก เนื่องจากชีวิตที่ผ่านมามีแต่แฟนเด็ก ทั้งคู่ก็ได้เปิดใจเล่าความซี้ เปิดใจเรื่องราวความรักของตัวเองผ่านรายการแฉ มีหนึ่งเรื่องราวที่ทำพิธีกรและคนดูถึงกับตกใจ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของต้อมรชนีกร โดยมดดำเผยว่าแต่งงานนั้นเหมือนภาพลวงตา กว่าจะหนีกลับมาได้ กว่าจะเอาตัวกลับมาไทยได้ เพราะแฟนจับขัง และนี่เป็นครั้งแรกที่ต้อมจะเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น โดยต้อมเผยเรื่องชีวิตคู่ช่วงนั้น ไม่มีทำร้ายร่างกายกันเลย ทุกเช้าเขาจะนั่งหน้าบ้านทุกวัน เอาเราไปกอด บอกรักทุกวัน แต่บางทีรักมากจนเกินไปก็ไม่ไหว มีแฟนขี้หึงขี้หวงคุยกับใครก็ไม่ได้ มีเพื่อนไม่ได้เลย แม้กระทั่งเพื่อนของแฟนมาบ้าน เขาก็ไม่ให้เราคุยกับใครเลย แม้แต่กับลูกก็หวง ต้องมีเวลาให้กับเขามากกว่า ณ วันหนึ่งก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้ว ก็วางแผนอยู่ 4 เดือน เราเป็นแม่บ้านเราไม่มีงาน ถ้าฟ้องร้องเรื่องลูก ลูกก็อยู่กับเขาอยู่แล้ว เราไม่ได้ลูก ฉะนั้นเราจะได้ลูกมีหลายสเต็ปมาก ก็เลยตัดสินใจว่าหนีพร้อมลูก เอ๊เผยต่อว่าบ้านของสามีเก่าต้อมอยู่ไกลจากเมืองมาก เหมือนอยู่ในหุบเขา ถ้าจะหนี ก็เลยโทรปรึกษากัน ทุกอย่างก็เหมือนในละครเลย อุ้มลูกหนีท่ามกลางหิมะตก เอ๊ก็ไปรอรับที่ตม.ประเทศไทย ซึ่งกว่าจะออกมาได้ก็ใช้เวลานาน ระยะเวลาวางแผน 4 เดือนก็คือ ต้องการหนีแค่กระเป๋าใบเดียว จากที่นั่นมาเมืองไทย 17 ชั่วโมง ถ้าเขาจับได้เราลักพาตัวเด็กแน่นอน เราเลยพักที่ LA ก่อนใช้เวลา 6 ชั่วโมงไปพักกับพี่สาว โทรไปบอกแฟนว่ามาพักผ่อนนะแค่ 10 วัน ตอนแรกก็ยังไม่ให้ แต่ช่วงเวลา 4 เดือน ที่จะทำยังไงไม่ให้เขาจับได้ คืออย่างของที่สั่งมาก็อยากเอากลับไทย ก็ต้องทยอยเอาออก ถึงเวลาที่ทุกคนไม่อยู่บ้าน ก็เอาของที่แพ็คไว้มาส่ง เมื่อเขามา เราก็จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขารู้ว่ารถมีการเคลื่อนย้าย เขาใช้เมจิกเขียนไว้หมดว่าอะไรอยู่ตรงไหน แฟนเป็นคนขี้หึงมาก แม้จะออกไปซื้อของ 1 กิโลเขายังไม่ให้ไปเลย ต้องไปด้วยกันตลอด แต่ความจริงคือไม่อยากไปซื้อของ แค่ต้องการไปไหนก็ได้ ออกจากบ้านได้บ้าง เคยถามไปแล้วว่าทำไมไม่ให้เวลาส่วนตัวกับเราบ้าง เขาตอบแค่ว่าเขารักเราอ่ะ เขาผิดตรงไหน ดูแลดีทุกอย่างเปย์หมด แต่รักมากจนเกินไปสุดท้ายก็หนีกลับมาไทยได้